โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายฉากนี้กัน กล้องพร้อม slate พร้อม ไฟพร้อมหมดแล้ว
ขอโทษครับ
ว่าไง
ซีนนี้ผู้กำกับให้ผมทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไร แค่เข้าไปยืนในฉาก
แค่นั้นเองเหรอ
แค่นั้นแหละ เอาละ action ผมไม่อยากเจอหน้าคุณอีก คุณก็รู้ว่าเราไปกันไม่รอด เรื่องของคุณกับผมมันเป็นไปไม่ได้ คุณเข้าใจใช่ไหม อย่ายุ่งกับผมอีกเลยขอร้องเออเรื่องระหว่างเรามันเป็นไปไม่
ฮัลโหล ฮัลโหล เค เอฟ ซี หรือเปล่าพี่ อ๋อผมอยากสั่ง Hawaiian ขอบไส้กรอกชีส
เฮ้ย
เออแป๊บนะพี่ ครับ ผู้กำกับอยากกินอะไรครับ
เลิกคุยโทรศัพท์ซะ
ก็กูหิวอ่ะ
Action คุณก็รู้ว่าเราไปกันไม่รอด เรื่องของคุณกับผมมันเป็นไปไม่ได้ คุณเข้าใจใช่ไหม อย่ายุ่งกับผม อย่ายุ่งกับ
อืม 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 อร่อยเออสักคำไหม อะไร
เอาซีเรียลไปเก็บซะ
ก็คุณให้ผมยกเลิกเมนูอ่ะ กูหิว
เรื่องของมึง Action ลืมบทเลยกู คุณก็รู้ว่าเราไปกันไม่รอด
เฮ้ย
cut มึงทำอะไรวะ ฮะ
อะไร
คิดว่าเป็นช่างแอร์หรือไง ขึ้นไปทำไม
ก็กูเมื่อย